อ่ะสวัสดีทุกคนวันนี้ก็ มากัน เนี่ยข้างบ้านเสียงอาจจะดังนิดนึงช่วงนี้เป็นช่วงใกล้สงกรานต์นะก็จะได้ยินเสียงแบบดนตรีอึกกระทึกคึกโครมนิดนึงไม่เป็นไรก็ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง พอดีพี่จะมาปลูกต้นไม้ที่เคยซื้อเมื่อนาน พี่ต้องรีบปลูกเพราะว่าเนี่ยดูดิมันค่อยๆตายไปเว้ย เนี่ยอันนี้ต้นต้นมังคุด ตอนแรกมันก็ดีๆอยู่อยู่ๆมันก็ตายไปเลยอย่างนี้เลย
อ้าว
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเนี่ยมันแห้งตายไปเลย
ก็รดน้ำอยู่ทุกวันนะทำไมเป็นอย่างนี้ได้อ่ะ
อ่า ไม่รู้เดี๋ยวพี่ดูก่อนพี่ขอแกะดู ว่ามันตายเพราะอะไร โอ้ เข้าใจว่าแต่จริงๆอ่ะ จริงๆมันไอ้นี่นะไอ้ต้นมังคุดมันชอบน้ำนะ น้ำขังน้ำอะไรได้แต่ว่านี่มันตายไปเลยเห็นปะไม่รู้ตายเพราะอะไร พี่ก็เลยคิดว่าเออไม่ไม่ได้ละเดี๋ยวพี่จะต้อง เอาไปปลูกละ นี่ดูรากมันถึงไหนละ อ๋อนี่ไง เห็นปะ อืม
หรือว่ารากมันไม่ได้ออกมารับอาหารเหรอ
น่าจะรากเน่าหรือมั้งพี่ว่า
เหรอฝนตกช่วงนั้นเปล่า
อืมแล้วก็เดี๋ยวพี่พี่ว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่เหลืออีกต้นหนึ่งนี่ มังคุด
ต้นนี้ทรงดีนะเนี่ย
เออเดี๋ยวพี่จะเอาไปปลูกละนะ เดี๋ยวพี่จะเอาไปปลูกมังคุดแล้วก็ อ่า
มายงชิดป่ะ
อ่าอ่านั่นแหละมะยงชิดแล้วก็มีต้นทุเรียน <laughs> เหลือต้นเดียว เอ้ยสองต้นดิต้นนี้ดูมันเอ็นเอ็นไงไม่รู้ แล้วก็ไอ อะโวคาโดแล้วก็อันนี้ต้นเงาะ ต้นเงาะนี่ตอนแรกเหมือนจะตายอันนี้โตโป่งขึ้นมาใบใหม่ละ คือตอนนั้นพี่หาที่ปลูกไม่ได้ไง ก้อนใหญ่
อันนี้ต้นมังคุดใช่
ใช่มังคุด
ต้นนี้ใบยังดูโอเคอยู่นะ
ไม่รู้ถ้าไม่รอดก็ไม่เป็นไรแต่พี่จะปลูกละ
อืม
โอ้ย คือ ซื้อมาตั้งนานแล้วไม่ได้ปลูกสักทีนะ มันไม่รู้จะหาที่ปลูกตรงไหนไง โอ้ยพี่มดก็กัดผมจังเลยนะ มดเยอะเลย เดี๋ยวตรงนี้ที่จะปลูกเงาะนะ ก็ ระยะอาจจะ ใกล้กันแต่ก็ไม่เป็นไรปลูกไว้ จะได้อบอุ่น
ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมผลไม้สิพี่ต่อย สมมติถ้าเกิดมันโตอ่ะ
สมมุติไง
ค่ะ มีทั้งขนุน เงาะ
ขนุนนี่ได้กินแล้วแน่นอน
อะโวคาโด มังคุด มะนาว มะละกอ <chuckles> เราต้องหาหลักอะไรให้มันไหม
ไม่ อ่าเดี๋ยวรดน้ำหน่อย โตเร็วๆนะ การคุณหมอกเขานะ มัดด้วยริบบิ้น
เหมือนเป็นของขวัญเลยพี่ต่อย
อืมเมื่อก่อนนะแต่ไม่รู้เดี๋ยวนี้เป็นยังไง ก็นี่เสร็จแล้วประมาณนี้นะ นี่พี่ก็ปลูกโบไว้หน่อยให้มันไม่โยก แต่ว่าต้นอะโว อะโวคาโดเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนั้นมังคุดก็ ไม่ได้ ไม่ได้ปลูกอะไรไว้นะ ระวังมดด้วยนะคุณตรงนี้ นี่แล้วพี่มีอะไรจะอวดเนี่ย เป็นไงมะละกอที่ปลูกไว้ เดี๋ยวได้กินละเดี๋ยวคุณลิเขาจะเอาไปตำละ จริงๆมันเก็บไปตำได้เลยนะเอาเลยไหม
อยากได้แบบนั่นไงสดๆกรอบ
อ๋อเดี๋ยวตอนจะตำเดี๋ยวพี่ค่อยมาเด็ดอีกทีหนึ่งแล้วกัน
ๆอืมใช่ให้อยู่อย่างนี้ก่อน
อืม ส่วนตรงนี้นี่คือแบบอือหือ มะนาวไม่โตเลยโดนหญ้าลุม เนี่ยหญ้า
แต่กะเพราขึ้นดีมากเลยนะ
เออเนี่ยกะเพราขึ้นเต็มเลยตอนนี้
เป็นดงเลย โอ้
เดี๋ยวไว้พี่ค่อยเคลียร์ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะถ้ามีเวลา
มดกัดมดกัดหมดแล้ว
ไป
อ่ะ
หมดเยอะนะ
อืม
เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อน เหลือต้นอะไรอีกอะ
มะยงชิด
อ่ามะยงชิดแล้วก็อะโวคาโดแล้วก็ต้นทุเรียนอีกสองต้นยังไม่ได้ปลูก
อืม
หาที่ปลูกไม่ได้เดี๋ยวปลูกตรงนี้แหละปลูกเรียงไปงี้เลยจบๆไป นะให้มันเป็นฝั่งเดียวไปเลย นะวันนี้ไปละนะ เจอกันคลิปหน้า
บาย